สวัสดีครับ พบกับช่องสอนหารายได้ออนไลน์ by Aboyza นะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ Farm เกม RAID Legend of Shadow แบบที่เราไม่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอกันนะครับ ก็ อย่างที่เราเคยอธิบายไปในคลิปที่แล้วว่าเราสามารถสร้างรายได้จากการเล่นเกมในWombat นะครับด้วยเกมต่างๆ มากมาย และนี่คือหนึ่งในเกมที่เราสามารถสร้างรายได้กับมันได้ก็คือ RAID Legend of Shadow นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีการเล่นให้ได้รางวัลหรือว่าให้ได้ Wombat เนี่ยคือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆ เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเกมนี้มันจะมี quest หรือมี mission อยู่นะครับ ซึ่ง บอกกันตรงๆว่าก็บางทีก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะ อย่าง challenge อย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะมี challenge บอกนะครับ เราจะต้อง challenge ประจำวันอย่างเงี้ยนะครับ ให้ชนะ 3 ครั้งนะ stage 4 of Sewer นะครับ of Amok เนี่ยนะครับ ก็คือเงี้ยมันจะต้องเล่นวนไปเงี้ย3ครั้ง 4 ครั้ง ซึ่งบางทีมันก็น่าเบื่อนะ ถึงแม้เกมมันจะมีระบบ auto ก็เหอะนะครับ วันนี้เราก็เลยไปหานะครับแอปที่มันสามารถที่จะคลิกแบบ auto ได้ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อยตัวเกมเนี่ยทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังมีเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือระดับพลังงานนะครับ เกมนี้มันจะมีพลังงานจำกัดมาให้ในแต่ละวันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่1,800นะครับ ผมใช้ไปใช้มาจนเหลืออยู่ 800 กว่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรีบมาทำคลิปซะก่อน เดี๋ยวพลังงานมันจะหมดแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็แต่ละวันเขาก็จะแจกพลังงานมานะครับ หรือว่าถ้าพลังงานหมดจริง ๆ มันก็สามารถที่จะรอนะครับ cooldown เพื่อให้พลังงานมันเพิ่มขึ้นได้นะโอเคนะครับ ขั้นแรกให้คุณไปดาวน์โหลดนะครับ เปิด Google Play ขึ้นมานะครับ ใช้แอปนี้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยนะครับ Auto Clicker เนี่ยนะครับ จัดการ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จก็สั่งเปิดขึ้นมานะครับพอเปิดแอปขึ้นมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมี หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ คุณก็กดนี่เลยทำให้สามารถนะครับ พอกดทำให้สามารถปุ๊บมันจะมีเจนะครับ มันจะมีไอคอนตรงนี้แล้วก็มีเป้าตรงนี้โผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ คุณก็กลับไปที่เกม RAID Legend of Shadow นะครับ ทีนี้คุณก็เข้าไปที่แคมเปญเมื่อกี้เขาว่าอะไรนะ ลืมไปละ ขอดูหน่อย Artifact นะครับ ชนะ 3 ครั้งใน Stage 4 of Shower of Amok Shower of Amok นะครับ เราก็ไปที่ Battle ปึ๊บ1 Stage 4อันเนี้ย Shower of Amok 1 2 3 4 Stage 4คืออันนี้ โอเคนะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีการใช้พลังงานอยู่เห็นไหมครับใช้4ครั้งนะครับจะใช้ตัวอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ผมมาเก็บเวลให้พวกตัวกี้กี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นอาหารสำหรับไอตัวเวลสูงๆนะก็ เสียเวลาเล่นนะไม่ต้องเสียเวลาเล่นโอเคนะครับ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ดู นะครับอัตราการคลิกนะครับว่าจะให้มันคลิกทุกๆเท่าไหร่นะครับ200มิลลิ นะครับ200มิลลิวินาทีอะไรเงี้ยนะครับก็คือมันก็จะคลิกของมันไปยิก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 ไปเรื่อยๆนะครับเอาสัก400แล้วกันไม่ต้องคลิกมากนะครับลองดู400บันทึกนะครับ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ได้เริ่มทำงานนะเราจะต้องมากดตรงนี้ก่อนแต่เดี๋ยวเราจะต้องกำหนดจุดให้มันคลิกซะก่อนนะครับก็รอให้มันเล่นไป1รอบก่อนเนาะ เนี่ยเห็นไหมมัน auto นะครับคุณสามารถคลิก auto ได้จากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เร่งความเร็วได้จากตรงนี้คูณ2คูณ3อะไรก็ว่ากันไป ได้แค่คูณ2นะมันมีแค่คูณ1คูณ2นะครับความเร็วปกติกับความเร็วพิเศษเล็กน้อย พวกตัวกี้กี้ของเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้อัปเกรดอะไรมันมาเลยเนี่ยมันก็จะแรงตีแรงอะไรมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับมันก็จะใช้เวลาในการเล่นรอบหนึ่งค่อนข้างนานนะครับแต่ก็ เก็บเลเวลพวกมันไปนะครับเพื่อที่จะเอามันไปเป็นอาหารเนาะต้องเลเวลมันต้องเต็มก่อนมันถึงจะเอาไปทำอาหารได้ นี่ครับก็ระหว่างนี้ก็ปิดเสียงไปนะครับเพื่อไม่ให้รบกวนการทำงานของเราเนาะไปที่ option แล้วก็ปิดเสียงได้นะครับ โอเคพอหมดรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเราก็ลากไอเนี้ยไอปุ่มเนี้ย ลงมาตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับ replay นะครับก็คือไว้เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับปุ่ม replay เนี่ยซึ่งปกติถ้าหมดรอบหนึ่งเราจะต้องมาคลิกตรงนี้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามีแอปนี้แล้วเราก็ไม่ต้องละเราก็แค่กดปุ่ม play นะครับมันก็จะคลิกอย่างเงี้ยย้ำๆย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับพอจบฉากมันก็ วนให้เราไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าพลังงานของเราจะหมดนั่นแหละซึ่งช่วงนี้ผมบอกเลยว่าผมเก็บมาเยอะมาก <laughs> นะครับก็ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการ Farm เกมนี้ดีๆนะหรือจะเอาไปใช้กับเกมอื่นๆก็ได้แล้วแต่นะครับที่ auto play อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะรายได้2วันนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากที่มาสนับสนุนกันนะ2วันนี้ได้ referral มา 3,000 กว่านะครับก็ขอบคุณมากนะครับใครอยากสมัครต่อผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะแล้วก็ คลิปที่แล้วนะครับสอนสมัครไว้แล้วเนาะก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้นะครับหารายได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่เล็กนะก็ถ้าอย่างนี้ก็ถือแบบเหมือนก็ขุดอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเหมือนกับ ใช้มือถือหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์อะไรของเราขุดเหรียญนั่นแหละเรื่อยเปื่อยไปนะครับก็ เผลอๆมาดูอีกทีอ่ะได้ตังค์ซะแหละก็ดีไปอีกแบบมึงรู้สึกชื่นใจนะอย่างเงี้ยนะครับ ผม เปิดขุดไอ้นี่ไว้อย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่ง40 บาท50 บาทก็โอเคนะเรื่อยๆไป นะครับ โอเคนะครับสำหรับการแนะนำวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครกำลังเล่นเกมนี้อยู่ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ คุณจะได้สบายขึ้นไม่ต้องมานั่งกดนั่งแช่กันอยู่เนาะไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจออยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับโอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ